สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมบ้านน็อคดาวน์สไตล์นอร์ดิกกันนะคะ หลังนี้มีขนาดอยู่ที่กว้าง สามจุดห้า เมตร ยาว หก เมตรค่ะ ขนาดกำลังน่ารักน่ารักกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะ เมื่อเดินเข้ามานะคะก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ ซึ่งเตียงนอนที่เป็นไม้เนี่ยทางเราจะทำพร้อมติดไปกับบ้านเลยนะคะ แค่เพียงลูกค้าเนี่ยนำฟูกมาวางไว้ก็จะสามารถนอนชิลๆได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูโซนห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยมีขนาดอยู่ที่กว้าง สอง เมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ภายในสามารถที่จะจัดวางสุขภัณฑ์ต่างๆได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือ ชักโครก แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำนะคะ และที่สำคัญเราก็มีช่องแสงให้ด้วยค่ะ รับรองว่าไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เรายังมีโซนเก็บเสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และโต๊ะวางทีวีนะคะ ติดไปกับบ้านทุกหลังให้ด้วยค่ะ รวมถึงระบบไฟฟ้าทั้งหลังนะคะ ที่เราเดินไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานของลูกค้าด้วยค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด สี่ สาม เก้า ศูนย์ แปด นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ